โอเคเด็กๆวันนี้นะฮะเรามาเล่น map Ohio ใน Roblox กัน ต้องบอกว่าจากที่ได้ลองเล่นแล้วมันจะเป็น map ที่ battle กันนะครับ ลองเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับใครที่ชอบก็แปะลิ้งค์ map ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับใต้คลิปส่วน ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ก็สามารถที่จะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ YouTube Awake ได้ อุ๊ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยใครเล่นอะไร ก่อนอื่นนะครับต้องหาอาวุธก่อน ตอนนี้มีไม้เบสบอลอยู่อุ๊ยไอ้ยะนี่คืออะไรอ่ะ ปืนอะไรวะ โอ้ยปืนไฟฟ้าโอ้โหจัดว่าแจ่ม laser gun โอเคไหนลองของซะหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร เสียงอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้อะ อ๋อเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ใครนอกด้วยแหบมา ยิงก่อน โอ้ช็อต ช็อตฮะช็อต โอ้ย อ่ะฮะตอนนี้ เฮ้ยยิงไม่ได้ต้องโหลด โอ้ยหนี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  อุ้ยบล็อกได้เหรอ อุ้ยใช้หมัดรุ่นๆเลยเหรอ เกินเกินเหตุ ช็อต ช็อตไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเหรอ ทุบอีกทีด้าน ทุบอีกทีด้านนี่ อ่ะ ฮึบแม่มีบล็อกได้ด้วย เอ้ย บล็อกด้วยเหรอ ยิงช็อตกันไปโอ้ยโอ้ย ทุบอีกทีหนึ่ง ทุบอีกทีหนึ่งโอ้ โอ้ยโอ้ยรุนแรงรุนแรง โอ้ยวิ่งครับวิ่งครับหนีหนีหนีโอ้ย ไร้กาด เมื่อกี้เพื่อนเขาเหรอเนี่ย ไร้กาดมาก ตอนนี้ไม่มีแล้วเลเซอร์ งานงอก เดี๋ยวไปหาอาวุธใหม่ก่อนตอนนี้ เป็นแมปที่ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันนะครับเนี่ย ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ไปได้ไหมเนี่ย ทางตันแฮะ มีอะไรให้เก็บอีกบ้างเนี่ย นี่อะไร เก็บไม่ได้นะครับ มี เอ ที เอ็ม ด้วย เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม นี่ทำอะไรอ่ะ เบอร์สองได้ไหม ไม่ได้ไม่เคย มีตังค์แต่ไม่ประโยชน์ อุ้ยตรงนั้นมีคนอยู่ โอ้เพียบ ตรงนี้เมืองใครเนี่ย ไปนี่ดีกว่าตรงนี้ก็มีคนอยู่อีก อะไรเนี่ย ฮึบกระโดด เฮ้ยนี่ไง นี่คืออะไรยังไม่รู้ละ คลังเหรอ มีแอปเปิล ไม่มีของฟรีเลยตอนนี้มีสี่ร้อย คืออะไร ใช้อะไรไม่ได้ตอนนี้ อย่างเรามันต้องหาของฟรีใช่ไหม หาของฟรีใช้งานเท่านั้น มีไหมของฟรี เฮ้ย อ้าว อ้าวครับวิ่งก่อนตอนนี้ <laughs> ไม่รู้อะไรล่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ขอโทษครับ ขอโทษครับแหม นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยกล้อง กล้องแบบนี้ กล้องหน้ามืด โอ้ยวิ่ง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 หนีใต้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  โอ้ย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 แอบแอบแอบ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่คุยกันก่อน โอ้ยโอ้ยโดนยิง โอ้โกงอ่ะ โกงอ่ะ โห ใช้ปืนโหดมากอ้าว มองเหมือนกันเหรอ โดนอะไรเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปดูนี้ก่อน มีอะไรซื้อได้บ้าง อันนี้คืออะไรดัมเบลเอามาทำไมก่อน เอามาตีหัวคนเหรอนี่เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง เอาละครับ ไหนลองดูสิ เฮ้ยข้างบน มีขึ้นไปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ กด E เปิดขึ้นไปมีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเดี๋ยวเอ๊ะ ลงดูได้เอ๊ะเดี๋ยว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 เพื่อความชัวร์ ปิดก่อน อ่าครับตอนนี้มีตังค์อยู่สี่ร้อย หาของฟรีใช้ไปวันตอนนี้ ในนี้มีอะไร โบเบ๋เกลี้ยงเกา ตรงนี้หลังบ้านโอเค อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ไง นี่อะไร ระเบิดนี่เอง อะไรอะ โอ้โหระเบิดหมดแล้วโอ้ยโหโคตรโหด เดี๋ยวอันนี้อะไรเอามาใช้อะไรได้บ้าง โอ้ไฟไหม้ อ่าโอเคเจอกาแฟ สามสิบบาทไม่มีตังค์ แย่จังเลยตอนนี้ ฉีดไว้ก่อนตรงนี้ฉีดไว้ก่อน <laughs> ฉีดไว้ก่อนตรงนี้ โอ้โห มันมากอันนี้ มีอะไรบ้างวะเนี่ย หาของกันแป๊บนึง มีอะไรอีกนี่ตังค์ เงินไหมเนี่ยโอเค ได้มาอีกสิบเก้าบาท อะไรเนี่ย โอ้โห ใครก่อการจลาจล โอ้ยมีเครื่องบินด้วยเหรอโคตรโหด โอ้ย ดับเพลิงดับเพลิง ผมดับเพลิงให้ครับ โอ้ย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 เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหสงครามสงคราม หนีก่อนหนีก่อนทุกคน โอ้ อันตรายอันตราย โอ้ยอะไรเนี่ย อยู่ขวามือมีอะไรอ่ะตอนนี้ เขาเล่นอะไรกันเอ่ย อุ้ยตรงนั้นมีของฟรีเดี๋ยวแป๊บนึง วิ่งก่อน มีสวนสนุกด้วยครับทุกคน อ้าว เมื่อกี้เหมือนเราเห็นของฟรีนะครับ ไม่มีฮะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านก่อนแป๊บนึงปึ๊บ ล็อกประตูเรียบร้อย โอ้โหอะไรเนี่ย ไม้เบสบอลอีกแล้ว ไม่มีอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างนอก อันตรายน่าดู ต้องใช้คีย์แพดนะครับ โอเคห้าร้อยกว่าละ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อุ๊ยตรงนี้มี shop อะไรด้วย เดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ เราอยู่นี่ก่อน โอเคปิดก่อนแป๊บนึง ตรงนี้มีอะไรต้องใช้ lockpick โอเคมีกาแฟให้กิน ไม่ใช่เวลามากินกาแฟ เกิดอะไรขึ้นทุกคน อะไรเนี่ย มีใครมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวนี้มีอะไรเปล่าปึ๊บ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 ไม่มีอะไร ไม่มีของอะไรเลยอ่ะ ให้ตายแต่จอร์ด โอ้แย่แล้ว ตรงนี้มีอะไรไหม ปึ๊บว่างเปล่า โดนแฮปของกันหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยทำไงดีเนี่ย Armory ต้องไปทางไหนเนี่ย ไป Armory ดีกว่า เผื่อจะมีอะไรบางอย่าง ตรงนี้เคมห้าร้อยนะครับ ได้มาแล้วครับตอนนี้ ได้ตังค์มาพันหนึ่งละ จัดว่าจะเอา ฟอเรนสามร้อยเหรอ สามร้อยกันเหรอ วิ่งก่อน เดี๋ยวนะ วิ่งตรงนั้นมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้มีที่ตั้งแคมป์ให้ด้วย อ่า ขึ้นข้างบนดีกว่า ตรงนี้มีอะไรไหมฮะ ไหนดูสิ มีคอมพิวเตอร์ มาทำอะไรก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร ห้องนอน เปล่าประโยชน์สิ้นดี ฟึบ ตรงนี้ออกมา คิดออกมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ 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 ตรงนั้นไง น่าจะเป็น shop อะไรบางอย่าง วิ่งดีกว่าทุกคน นี่อะไรเนี่ย สวนสนุก มีโต๊ะพูลด้วยครับ หวัดดี หวัดดีเบคอน เตะก่อน กำจัดก่อนตอนนี้ ฮึบ <coughs> แย่แล้ว โอ้ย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  นี่เอาประตูบังเวิร์บ นี่แน่ อุ้ยเราเจอเครื่องดื่มชูกำลัง โอ้ โอ้โหตายเลยโอ้โหไม่รู้ว่ามันจะมี ไม่รู้ว่ามันจะมีปืนโอ้ย ยิงเข้าไปเอา ขานขึ้นเชลฟ์แล้วตอนนี้ การขึ้นเชลฟ์ เออตายที่เชลฟ์เนี่ยโอ้ยโดนอุ้มแล้วครับ ช่วยหน่อยโดนอุ้ม อ่า โอ้ยลองลอยลองลอยวิ่งวิ่งปึ๊บกระโดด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  ปึ๊บกระโดดปึ๊บกระโดดโอ้โห อึดมาก กระโดดตรงนี้ปึ๊บโอ้โห วิ่งแล้วตอนนี้ วิ่งลอดใต้นี้ อ๋อ เฮ้ย เอาละเราได้เรียกร้องนี่ละ เรียกร้องสิครับ เอออย่างงี้สิ คราวนี้ละแจ่มหน่อย เดี๋ยวก่อน ขึ้นบนดีกว่า เอาละครับ อย่างนี้สมกับเป็นมือปืนหน่อย เอาละฮะ โอ้โหสนุกอะไรอย่างงี้ ไม่เสียเปรียบกันแล้วคราวนี้ เอาละฮะ รีโหลดกันหน่อย โอ้โหโอเค อย่างนี้สิแจ๋ว เฮ้ย มาเล่นอะไรเนี่ย เอาละครับโดนโดนกันตัวตัว โอ๊ยล่วง เจ็บปวด เอาละครับ เมื่อกี้เราดวลกันดูเดือดมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกำลังโดนกำลังโดนกำลังโดน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคน โอ๊ยล่วงล่วงล่วง อ่าครับสาดกระสาดกระจุยช่วงนี้ เดี๋ยว อ้าว โอ้ยแย่แล้วกระสุนหมด งานสีงอกสิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า หลบแบบดิจิตอล แย่แล้วปิดตู้ อ่ะทำไงดีกระสุนหมด งานงอก ขอพักนี้แป๊บนึง ทำไงดีกระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว ชิบเป่งแล้วนี้ ทำไงดีเนี่ยสเก็ตบอร์ด เออ พรีเมียม ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เราต้องมีกระสุนนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปลุยเขาได้ reload ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ทำไงดีเนี่ย นี่คืออะไรใหม่ ยังล็อกอยู่ โอเค ยังไม่แจ่ม เดี๋ยวนะ No in C Eagle โอ้โห แย่ละ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ยากเลยตอนนี้ เอาเป็นว่าไม่ตายก็พอแล้วตอนนี้ เขาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราลองวนๆหาดูก่อนแล้วกันนะ วนไปหลบภัยไป มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ที่เราจะเก็บได้ นี่ตรงนี้ตั้งแคมป์ไฟ ตรงนี้ข้างบนมีอะไร อ๋อเมื่อกี้เราเคยเข้าไปดูแล้ว แต่วันหลังนี้ยังไม่เคยครับทุกคน ไหนดูสิ โอ้บันไดยาวเชียว บ้านใครเนี่ย ถ้าเรามีกระสุนเรากวาดมั่วไม่ได้นะครับ กระสุนไม่มี กระสุนไม่มีก็ปืนก็ใช้ไม่ได้นะครับ ทำไงดีเนี่ย ไม่มีกระสุน ปืนด้าน แย่ละ ไม่มีกระสุนก็แค่เศษเหล็กดีๆนี่เอง เอาละครับทุกคน เดี๋ยวนะ ลองไปลุยตรงนู้นดูก่อน นั่นคืออะไร โทรศัพท์ นี่ร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูร้านนู้นก่อนดีกว่า โทรศัพท์มีอะไร ขายโทรศัพท์เหรอ เอาทำอะไรก่อน มีร้าน bullet ไหม กระสุนอะไรเงี้ย มีปะ ดูก่อนปุ๊บ อ่าครับ วิ่งไปนู่นก่อน เลาะเลาะเลาะไป เลาะไป เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มันเงียบผิดปกติ ผิดปกติฮะ Armory โอเค นายเป็นร้านกระสุนแล้วครับทุกคน อ่า กระสุนอยู่ไหนอะ ควันเปรี้ยว นี่เหรอ นี่มั้ง ไม่ใช่ เอ่อ reload กระสุนนะ อยากได้กระสุน มีด อาร์ พี จี ปึ๊บ โอ้ อันนี้ขาย ลบไป ไม่เอาปิด อ๋อ ตอนนี้มีอยู่พันสองนะ เอาไงดีเนี่ย โอเค ปิด ตอนนี้มีอยู่ แต่ไม่มีกระสุนทำไงดีวะ ยากละ อูซี่ ไม้เบสบอล เอ่อ ไม้ล็อก เอ เค กระสุน ไม่มีเลย เสื้อเบาสวม อ่ะ ซื้อ โอเค จัดไปตอนนี้ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีกระสุนให้เลยอ่ะ ปืนด้าน ปืนก๊อกมากตอนนี้ เข้าไม่ได้ โอเค วิ่งก่อน ตรง armory ไม่มีอะไรครับ มันมีอะไรให้เราซื้อ มีอาวุธแต่ไม่มีกระสุนสำรอง เอามาทำไมก่อน โอเค งั้นเอางี้ดีกว่าทุกคน คลิปนี้จะประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบูกันใหม่ รอบหน้า บอกได้เลยว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ นั่นไง มีอยู่คนหนึ่งปึ๊บ นี่มันอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ดูกันสิ หน้ากากนิรภัย ไม่ได้ ต้องใช้ lockpick นี่อะไรอ่ะ เปล เอามาทำไมก่อน ยังไม่ตาย แอปเปิล สุขภาพก็ยังดีอยู่ ไม่มีอะไร เดี๋ยวก่อน ว่าจะพอแค่นี้ แต่มันพอไม่ได้สวัสดีครับพี่ ผมฉีดได้ไหมอ่ะ เอ้ย ขอโทษครับ โอ้โห โอ้โหโคตรโหด แดนเถื่อน แดนเถื่อน อ้าอ้า <laughs> ตายแบบตัวไหม้คนไฟลุก <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ โดนสกรรมเรียบร้อย อ่ะ โอเค ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด YouTube Subscribe นะครับ ใน YouTube นะครับ กดกระดิ่งดิ้งดองกันไปเลย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดเป็นเพื่อนกันได้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ